เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะยังไม่จบคนที่เข้าไปทําการสนับสนุนทักษิณเจรินวัตนซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าใครเข้าไปสนับสนุนนะครับเตรียมพร้อมได้เลยถูกหวยรางวันที่หนึ่งแน่นอนก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งรพอพตํารวจทั้งกรมวรชทันถูกฟ้องร้องเรียบร้อยผลจะออกมาเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักด์จิมกิลวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับนักโทษเทวดานะครับประเด็นที่เป็นประเด็นรนร,นร้อนที่เกิดขึ้นปรากฏว่ามีการเปิดโปงครัว่าไม่มีการพบนะทักษิณหรือนักโทษเทวดาอยู่ในโรงพยาบาลตํารวจและก็กล้องของโรงพยาบาลตํารวจถึงขั้นเสียเลยทีเดียว uh. อระยาได้ท่านวัชยะได้ถแถลงแล้วก็หลังจากท่านได้ถแถลงเสร็จก็เชิญสื่อมวลชนออกนะครับ<ม>เรื่องประชุมก็เป็นเรื่องภายในเดี๋ยวผมก็ออกมาแถลงคนเดียวนะครับ<ม>นะครับเชิญท่านวัชระครับได้พูดข่านขอบคุณท่านประธานที่วินิจฉัยครับท่านประธานครับวันนี้ผมแขวนพระมาด้วยนะครับคือผมแขวนพระในหลวงราชการที่9้า ผมแขวนพระอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพระรัชการที่เก้าครับและผมมาถามขออนุญาตครับคำถามพูดพูดเป็นประเด็นเลยนะครับได้ครับครับขอบคุณท่านชูสัติ์คิริมาตทองครับคืออ่า่นูขออนุญาตท่านประธานครับคือตอนนี้เราขอพูด ตรงๆก็คือขอเราอย่าไปเล่นการเมืองคือเอาเรื่องจริงๆมาพูดกันคือเราไม่ต้องใช้โมหานนะฮะก็คืออยากขอให้ผู้ร้องเนี่ยเข้าประเด็นเลยว่าอะไรนะฮะไม่ต้องมาใช้วลีอุหานคือเรามีอะไรพูดกันตรงๆให้สื่อมวลชนทราบแล้วก็เสร็จจากที่ประชุมปุ๊บ <c oughs> ก็ท่านประธานขอเป็นแถลงให,ให,ให้ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับขอบคุณมากครับเจญเ่านวัชระเข้าเรื่องนะครับกรับ ขอบคุณท่านประธานที่เคารพกระผมนายวัชระเพชรทองผู้ร้องเรียนซึ่งได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกริมารการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ศึกษาปัญหาข้อเท็จจริงกรณีนักโทษชายทักสินชินวัตรว่าได้พักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น14 โรงพยาบาลตำรวจตลอดเวลาจิกงหรือไม่นี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองการที่นอชอทักษินชินวัตรออกจากเรือนจำพิเศษ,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 ษกรุงเทพในวันที่23สิบงหาคมคือเข้าเรือนจำวันที่22่องพอพนเที่ยงคืนวันที่23สิบสิงหาคมได้ เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจถามว่านายแพทย์ที่รักษาหรือตรวจอาการของนายทักษินชินวัตรที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นได้มีการตรวจจริงหรือไม่และมีความจำเป็นที่จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจใช่หรือไม่ และในการก้าวเท้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพของนายทักษณิณชินวัตรเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดทุกทุก,ทกตารางนิ้วกล้องวงจรปิดดังกล่าวขอให้ท่านได้ทำเป็นคลิปต,ต,ตลอดเวลาที่นายทักษณิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำขอให้นำส่งต่อคณะกรรมาการ และเมื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วปรากฏว่าผมทราบว่าก้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเสียทุกชั้นเสียทุกห้องตั้งแต่ปีที่แล้วจึงไม่อาจที่จะมีภาพนาชรทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจมาให้กับสาธรารณชนได้แต่อย่างไรก็ตาม คุณนัททีทองประดานผู้บริหารเรือนจำพิเศษได้การ,รยืนยันต่อคณะกมามิกาเวื่อวันที่1 4ธันวาคมที่ผ่านมาว่าผู้คมได้ถ่ายภาพนอชทักษินชินวัตรตลอดเวลาตุกๆสองชั่วโมงเพื่อรายงานให้กับคุณนัททีทองประดานผู้บริหารเรือนจำพิเศษกรุงเทพจึงขอให้ คุณนัตตีทองประหลาดนำภาพนายทักษิณชินวัตรที่ถ่ายไว้ตลอดเวลาที่โรงพยาบาลตรงบวดนั้นส่งให้ต่อคณะกรรมการและผมทราบว่าเมื่อก้าวเท้าสู่เดินจำพิเศษกรุงเทพเนายทักษิณชินวัตรซึ่งต้องกรอบข้อความหรือให้รายละเอียดกับเดือนจำต้องลงทะเบียนประวัตินักโทษ ตามแบบรอทอ .101 ครับท่านประธานแบบประวัติรอทอ .101 ขนาดเท่านี้ครับนี่คือขนาดเท่าของจริงมีจำนวนสนะี่หน้าท่านประธานบอกว่าเราชอทษินชินวัตนไม่ได้ตัดผมไม่แต่เส้นเดียวผมจำได้เช่นเดียวกันครับแม้แต่แบบทะเบียนประวัตินี้ นชทักษิณชินวัตรก็ไม่ได้กรอกแม้แต่ตัวอักษรเดียวโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้คุมชั้นผู้น้อยเขาเกรงกลัวเขาไม่กล้าสอบถามและผู้น้งขับบัญชาก็ไม่ได้สั่งการให้นชทักษิณชินวัตรกรอกใบทะเบียนประวัตินี้เหมือนกับนักโทษทั้ง4ี่แสนคนทั่วประเทศถามว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีข้อยกเว้นอะไรท่านมีข้อยกเว้นอะไรที่ไม่ให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีต้องบอกทะเบียนประวัตินักโทษนี้ซึ่งมีรวมกันทั้งหนังสืออายัดตัวผู้ต้องขังเรื่องราวเกี่ยวกับการเอาพยาโทษเรื่องราวเกี่ยวกับการพัดโทษและเจ้าพนักง,งานทะเบียน ้องลงชื่อในหน้าที่สี่ต้องประทานครับเป็นไปได้อย่างไรที่รักทษคนเดียวในสี่แสนคนไม่ได้กรอกประวัติแม้แต่ตัวอัรเดียวตรงนี้ท่านทวีสอ,สอบส่งรัฐมีว่าการทรงยุติธรรมต้องตั้นกรรมการสอบสวนเพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหรือล้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ท่านประธานครับและสุดท้ายนี้ขอให้ท่านประธานได้ปรินาเปิดคลิปตามที่ผมได้นําเสนอท่านประธานก่อนที่ท่านสื่อมลชนจะได้ออกจากห้องนี้ขอขอบคุณครับ,รบผมขออย่างนี้นะครับอเอกสารที่ท่านวิจารณ์ขอเนี่ยขอผ่านท่านประธานและกรรมการนะครับกรรมการจะทําถึงหน่วยงานนะครับและจะแจ้งผู้ร้องนะครับเชิญสื่อมลชนนะครับเดี๋ยวค่อยแถลงทีเดียวนะครับความร,รู้สึกของทุกท่านก่อน ความรู้สึกของทุกท่านวันนี้นี่พี่น้องประชาชนเนี่ยวางหัวใจเป็นกลางไม่มีอคติท่านเชื่อไหมว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรป่วยขั้นตีทูดต้องนอนอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้เชื่อไม่เชื่อ ท่านเชื่อไหมว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรคุณพ่อของหัวหน้าพักเพื่อไทยนยป่วยอาการหนักต้องอยู่ในห้องสังเกตอาการตลอดเชื่อไหมสิ่งนี้ล่ะครับคือความรู้สึกของประชาชนผมบอกโดยสุจริตใจนะครับ ตั้งแต่เห็นนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านได้แสดงออกต่อสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโชว์ไม่ว่าจะเป็นการชกมวยชกลมว่ายน้ำกิจกรรมแอคทีฟต่างๆเรียกว่าเกือบจะเป็น กิจกรรมแบบแอดเวนเจอร์เลยล่ะวิ่งขึ้นเขาบ้างวิ่งขึ้นเนินบ้างไม่มีใครเชื่อแหละครับว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านจะป่วยถึงขั้นติดเตียงถ้าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบวันไม่สามารถขยับไปไหนได้มีอาการป่วยอย่างเดียวครับคือป่วยติดเตียง ประการที่สองในวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นคือมารับโทษตามคำพิพากษาหากสภาพของนายกรัฐมนตรีทักษิณลงจากเครื่องบินเจ็ทกับสตรีมห5ห้าแล้วอยู่ในรถพยาบาล เปิดหอลัับมาจากลานจอดเครื่องบินและอยู่ในรถพยาบาลนอนเตียงโบกไม้โบกมือบ้างแต่นอนเตียงและเคลื่อนรถพยาบาลนั้นไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงขึ้นเปนั่งรถเข็นหรือนั่งไปเข็นไปฟังคำพิพากษา สารตัดสินจำคุก8ปีเข็นเตียงหรือเข็นรถเข็นกลับมาที่รถพยาบาลเปิดหวอนำไปสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อทำประวัตินักโทษหลังจากนั้นพอทำประวัตินักโทษเสร็จก็นำท่านที่อยู่บนเตียงหรืออยู่บนรถเข็นนี่พะง,งาบพระง,งาบอยู่นี ใส่รถพยาบาลออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14ถ้ามันมีภาพในวันนั้นเป็นอย่างที่ผมสาธยายพี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้คิดมากนะครับก็ก็คิดโอ้ท่านป่วยจริงก็ขอให้ท่านหายเร็วๆนะหมดเคราะหมดเวรแล้วหมดเคราะหมดกรรมแล้วมารับโทษแล้ว นอนขนาดนอนติดเตียงยังมารับโทษขนาดเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยยังมารับโทษประชาชนก็เห็นตลอดนี่ครับลงจากเครื่องบินเจ็ดส่วนตัวต้องนั่งรถเข็นมาหรือมันนอนเปรพยาบาลมาโดยรถพยาบาลมาไปศาลก็ไปโดยรถพยาบาลจากศาลไปเรือนจำไปคุกก็ไปโดยรถพยาบาลถ้าภาพที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นนี่ผมว่าพี่น้องประชาชนในประเทศนี่ ไม่คิดมากหรอกครับเขาอาจจะเห็นใจด้วยซ้ำว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีป่วยจริงและกล้าหารเข้ามารับโทษเป็นนักโทษชายทักษิณีเมื่อสักครู่มีตัวแทนของโรงพยาบาลตำรวจคุณหมอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันไปเข้ากับมาธิการตำรวจผมก็ถามว่าคุณหมอพบว่า ในกฎหมายราชทันเนี่ยเราเขียนเรือนจำเนี่ยหมายถึงที่ใช้ควบคุมขังและคุมขังผู้ต้องขังกับทั้งสิ่งที่ต่อเนื่องสิ่งที่ท่านอยู่ในทางกฎหมายก็ถือว่าท่านก็อยู่ในเรือนจำท่านจะออกไปไหนไม่ได้แล้วก็ถามจากคุณหมอแบบตรงๆคุณหมอยังอยู่ข้างหลังนี่เลยยืนยันว่าท่านป่วยจริง ท่านมีหลักฐานาตามที่ปรากฏจริงแล้วก็ในประเด็นดังกล่าวก็เป็นเรื่องที่มีการรายงานก็พบว่าถ้าผมอ่านจากเจ้าหน้าที่ราชทันเรือนจำมาก็เป็นเหมือนเรื่องเดิมก็คือว่า,าพบว่า,าผู้ป่วยเป็นหลายโรคนะมีกล้ามเนื้อหัวใจ ขาดเลือดมีความดันโลหิตสูงไล่ไล่มาหมดนะแล้วก็เป็นความเห็นของแพทย์ของโรงพยาบาลราชทันเมื่อเช้าผมก็คุยกับแพทย์ก็เป็นความเห็นของแพทย์แล้วก็ได้มีการส่งไปอยากจะเรียนว่ากฎหมายราชทันเนี่ยแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องต้องเรียนว่าพรบรเกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะดูผลถ้าผู้ป่วยไม่ยินยอมเมื่อกี้ผมสรุปหมอแต่หมอยืนยันว่าในการตรวจเนี่ยท่านป่วยจริงนะครับสำหรับผมที่ถามคำถามวันนี้ถ้าผมได้รับรายงานจากอาทิตย์ดีกรมรัชทันที่ผ่านประลัดกระทรวงเนี่ยในหนังสือดังกล่าวที่จะมาหาผม <c oughs> ผมเพียงแค่ทราบนะ หลังจากทราบแล้วไม่ใช่ผู้อนุมัติผู้อนุมัติคือที่ดีแต่ผมก็จะได้รับความเห็นของแพทย์และหลักฐานที่เกี่ยวข้องวันนี้ผมยังไม่มีหลักฐานถึงขนาดนี้แต่กระบวนการตรวจสอบท่านอดีตนายกทักษิณกระบวนการตรวจสอบกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมเยอะมาก เจ้าหน้าที่กรมรัชทรรน์ต้องมาชี้แจงกรรมมาธิการของสภาของวุฒิสภาตลอดจนผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาก็ได้เข้าไปตรวจเข้าไปดูหมดซึ่งถ้าเราองค์กรอย่างนั้นก็น่าจะยอมรับได้ถ้าผมมาพูดก็เหมือนผมจะมาแก้ตัวให้ถ้าอยากจะให้เรียนว่านี่คือในหนึ่งขบวนการสำหรับผู้ คนอื่นที่ป่วยมีอย่างนี้บ้างหรือไม่ก็มีรายงานก็มีและมีจำนวนมากด้วยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการบุกไปที่กรมวัชทันนะครับมีการบุกไปที่โรงพยาบาลตำรวจของกลุ่มคอปทอโดยตั้มนเป็นคนบุกไปนะครับ ที่ผ่านมาตามก็วุ่นวายว่าสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมสมัยกบพิะสะชุมนุมก็ปรากฏว่ามีการส่งคนเสื้อแดงเข้ามาทํรลายนะครับกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับอย่างต่อเนื่องก็กล่าวโทษไปยังฝั่งของทักษิณน,นะครับขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการตํารวจนะครับก็บอกว่าวันที่12มกราคมจะบุกขึ้นไปทําการตรวจสอบนะครับบนโรงพยาบาลตํารวจว่าทักษิณชินวัตรได้อยู่ บนโรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ในขณะที่วชระเพททองก็ยืนยันว่าเขายืนยันด้ความสัต์จริงมีการโชว์พระนะครับในที่ประชุมกันมีิการว่าเขาได้พูดด้วยความสัต์จริงว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มีนะครับภาพของทักษิณที่สําคัญอ้างว่ากล้องวงจรปิดนั้นเสียหายทั้งหมดและทักษิณก็ไม่ได้ลงทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับแม้แต่นิดเดียว นะครับเรื่องของการลงทะเบียนเป็นนักโทษซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่อยอมเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจตอนนี้นะผมเรียนแล้วไงนะครับที่ผ่านมาพี่สิษธวัลจัญญาก็ไปยื่นฟ้องศาลนะครับเอาผิดกับทั้งกรมคุกกลุ่มรัชทันเอาผิดทั้งอดีตปดินะครับแล้วก็หมอใหญ่สำนักง,งานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะมีการเอาผิดนะครับ ทั้ง2อ,องค์กรน,นะครับที่ผ่านมาก็มีการไปร้องอยังกันมาที่การตํารวจสภาผู้แทนราษฎรและมีการไปร้องอยังคณะกันมาที่การนะครับของวุฒิสภาที่มีสวสมชายแสวงการเป็นประธานโดยกลุ่มคอปทอในะครับตอนนี้ทักษิณกําลังโดนบีบหนักสถานการณ์กำลังไปด้วยความตึงเครียดทวีสอดส่องปฏิเสธจะตอบหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังก้าวไกลถูกตั้งคำถามว่า ไม่ทาอะไรเรื่องทักษิณคราวนี้ลากเรื่องนี้เข้าสู่สภาผูแะะ้แทนสภรนะครับถูกถามทบีสอดสองก็อึอออก,อ,กอักพูดไม่ออกองอิงก็ไม่ตอบนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ตั้งคาถามทุกคนคงไม่แปลกใจแล้วนะว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยนะฮะอย่างที่สิทธาก็บอกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้แปลกใจว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยแต่ที่ชัวร์วตอนนี้นะเขาเป็นนักโทษเทวดาหรือไม่พระตอนเดินเข้ามาทักษิณก็อาการปกติ นะครับเดินทางเข้ามาแต่จูจ่ๆเนี่ยอตอนนี้ประชาชนเข้าไมา่ยอมนี่นะฮะใช้สิทธิธพิเศษและทักษิณก็ยอมรับเองนะฮะว่าตัวเองทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะในการยึดอำนาจนะฮะ19กันยายน2549คขณะทาบหานที่มีผลเอกสนธิบุญโยร,รัดินทำการยึดทรัพย์และก็อายัดทรัพย์ทักษิณเป็นการชู่กล่าวนะครับและเตรียมการทำการยึดอำนาจทักษิณชินวัตร ตอนนั้นสาเหตุหลักๆในกระบวนการการยึดอำนาจมาจากการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณชินวัตรและสุดท้ายเมื่อทักษิณกลับมาประเทศไทยทักษิณยอมรับสารภาพอย่างน้อย3คดีนะครับ,ปบเป็นคดีเอ็กซิมแบที่สร้างความเสียหายกว่า4,000ล้านเอาเงินของประเทศไทยไปให้พมา่าแล้วมาซื้อคอมพิวเตอร์ของตนเองนะครับในกรณีใช้นอมิดีถือครองบริษัท AS นะครับและก็ปรากฏว่าไปลดสัมปทานนะครับของ AAS ทํทำให้รัฐเสียหายถึง4.6หมื่นล้านนะครับและกรณีหวยบนดินปรากฏว่าเกิดขึ้น7งวดนะครับเป็นเงิน1,600ล้านบาทคูณ7นะครับแล้วอ้างว่าเป็นเงินของตัวเองแล้วเอาไปแจกนะครับแล้วอ้างว่าเป็นโครงการของทักษิณ ไปไปมามาทั้ง3กรณีเป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งในการยึดอำนาจปี2549ที่ผ่านมา19กันยายนนะครับต่อมาก็มีประธานองคมตรีโทนปัจจุบันพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกมตรีเป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลา1ปีวันนี้คงชัดเจนนะฮะต้นเหตุการยึดอำนาจมาจากทักษิณโกงนะครับที่สําคัญสวสมชายแสวงการนะครับบอกว่านอกจากจะกโกงเรื่องของการทุจริตแล้วยังมีการโกง นะครับในเรื่องของการติดคุกด้วยเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะยังไม่จบคนที่เข้าไปทำการสนับสนุนทักษิณเจริญวัติซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าใครเข้าไปสนับสนุนนะครับเตรียมพร้อมได้เลยถูกหวยรางวันที่1แน่นอนก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งปรพอพตํารวจทั้งกรมาชทัณฑ์ถถูกฟ้องร้องเรียบร้อยผลจะออกมาเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปแต่ที่แน่สมศักดิ์ นะครับออกมายืนยันว่าทักษิณได้รับหลักเกณฑ์แน่นอนเหมาะสมนะจะเข้าหลักเกณฑ์เพื่อที่จะกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับแทนคุกโดยไม่จําเป็นจะต้องติดคุกอีกต่อไปสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับมันทําให้เห็นว่าความทัดเทียมเสมอภาคและความยุติธรรมที่ทักษิณพูดอยู่เสมอและกลุ่มเสื้อแดงพูดอยู่เสมอไม่มีเกิดขึ้นจริงสิ่งนี้เรียกว่าไลเออร์หรือการโกหกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์จีมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่สมนานปีที่ส่งต่อมาถึงเราศิละปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามประวัติศาสตร์นั้นยืนยาวเงาพระปรางในเจ้า เจือจานยาดมิตรเราฝากความรักให้กัน คนไทย ใจได้กินต้องทดแทนคุณแผ่นดินสำหรับทุก,ทก,ทกเรื่องราวเงากระปรางในเจ้าพระยาสะท้อนเรื่ you